สวัสดีครับ ผม SunWaltz Shoutcaster นะครับ คือต้องบอกว่าอาชีพของผมเนี่ยในการเป็นผู้บรรยายการแข่งขัน Esports นะครับเรื่องการพักผ่อนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญแบบอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของที่นอนมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเรื่องความนุ่มความแน่นต่างๆ ตามสเปคร่างกายของเรา ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยผมก็ได้เจอสิ่งที่ผมถูกใจแล้ว นั่นก็คือ Sleephappy Element CoolRest นั่นเอง ถามว่าทำไมถึงชอบนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าตัวของที่นอนอันนี้นะครับเป็นที่นอนยางพาราที่เขามีการขึ้นรูปนะครับไปอย่างดีเนาะก็คือง่ายๆว่าเวลาผมกดลงไปเนี่ยกลับมาไวมากนะครับทีนี้ผมเคยมีปัญหาเรื่องที่นอนเก่า เพราะว่าเวลาที่นอนลงไปเนี่ยสัมผัสแวบแรกอะมันนิ่ม แต่ปัญหาเลยคือว่าพอมันนิ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเวลาเรานอนไปใช่ไหมฮะแล้วผมด้วยความตุ้ย <laughs> ด้วยความอ้วนของตัวเองเนี่ยมันก็เลยยุบนะพอยุบเสร็จปุ๊บสรีระตอนที่เรานอนเนี่ยนะครับมันก็สามารถก่อให้เกิดอาการปวดหลังได้นะครับซึ่งก็เอาแน่นอนว่าอาการปวดหลังผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะเคยสัมผัสแล้วก็ค่อนข้างจะทรมานนะครับเพราะว่าเวลาเราปวดหลังหรือว่าสรีระการนอนไม่ดีเนี่ยมันส่งผลกระทบกับการนอนของเรานะครับทีนี้ก็เกิดให้เราเนี่ยไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่นะครับเคยไหมเวลาตื่นแล้วรู้สึกว่าไม่ fresh นอน แปด ชั่วโมงนอนจริง หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงบางทีมันเกิดจากเรื่องของที่นอนเป็นหลักเลยแหละครับและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับคือที่นอนอื่นที่ผมใช้เนี่ยนะครับมันไม่เย็นครับคือต้องบอกว่าบางทีมันมีการเก็บความร้อนตัวของ Sleephappy เนี่ยรุ่นนี้นะครับมันมีความสัมผัสที่เย็นมากๆนะครับคือเอาจริงไม่อยากใส่ผ้าปูด้วยซ้ำเพราะว่ามันเย็นมากนะครับเพราะว่ามีตัวของผ้าที่ทำมาเป็นพิเศษสำหรับรุ่นนี้เลยครับเทคโนโลยี Dynamic Cooling Max Fabric เนี่ยนะครับเป็นผ้าที่ทำให้เวลาเราสัมผัสเนี่ยมันรู้สึกว่าเออ มันเย็นอะ <laughs> คือมันเย็นมากๆเลยนะครับ จริงๆ อยากให้ทุกคนมาแตะเหมือนกันแต่ว่าทำไม่ได้ ผมเชื่อว่าของอย่างนี้เนี่ยเวลาเราจะลงทุนเราจะซื้อเนี่ยนะครับก็ หนึ่ง ซื้อให้ดีนะครับสองซื้อแบรนด์ที่ใช่นะครับสามคือมันเป็นแบรนด์ที่โรงแรมระดับ ห้า ดาวเลือกใช้นะครับคือต้องบอกว่าหลายคนคงไม่รู้นะครับแต่ว่า Sleephappy เองเนี่ยมีโรงงานเป็นของตัวเองนะครับเอาง่ายๆเลยคือตัว Sleephappy เนี่ยนะครับส่งตัวของที่นอนต่างๆเนี่ยนะครับไปให้โรงแรมนะครับระดับ ห้า ดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนี่ยให้กับลูกค้าหรือแขกในโรงแรมนั่นเองครับและแน่นอนว่าพอเป็นคำว่าโรงแรมเนี่ยมันต้องมีสภาวะการนอนที่ดีที่สุดโดยเฉพาะในเรื่องของความประทับใจแรกหรือว่า first impression นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยที่บอกไปว่าด้วยความเย็นด้วยความนุ่มนะครับมันทำให้ประสบการณ์ในการนอนของผมมันเปลี่ยนไป พอมันแน่นนะครับเวลามันลงซึ่งถ้าเป็นเตียงที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยที่นอนไม่ดีเนี่ยนะครับมันจะแข็งนะครับไม่แข็งไปก็นุ่มไปอะไว้ง่ายมันไม่มีความสมดุลไม่มีความ balance นะครับแต่ไอตัวเนี้ยคือมันนิ่มอยู่นะคือตอนแรกผมเข้าใจว่าที่นอนยางพาราเนี่ยมันแข็งอ่าแต่ไอตัวเนี้ยมันก็สู้มือนะแต่มันมีความนุ่มแต่ว่ามันคืนตัวไวมากๆนะครับจากเทคโนโลยีของ Sleephappy นะครับทำให้ตัวของที่นอนเนี้ยผมค่อนข้างอยากจะป้ายยาเป็นพิเศษแล้วกัน <laughs> เพราะว่ามันดีจริงๆมันทำให้ผมหลับลึกขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าอาการปวดหลังเนี่ยนะครับผมลอง test มาประมาณ สอง อาทิตย์ได้นะครับก็ถือว่ามันหายไปเลยแหละนะครับจริงๆมันมีโอกาสเกิดของผมคือ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์มันจะเกิดสักครั้งนึงแหละที่ผมจะอยู่นอนไม่เต็มอิ่มแล้วบางทีเผลอละเมอเนื่องจากว่าที่นอนมันร้อนนะพอที่นอนมันร้อนเรารู้สึกเหงื่อออกนะครับแต่ว่าด้วยตัวของตัวนี้มันเย็นมากๆนะครับแล้วก็มันมีการระบายความร้อนที่ดีทำให้ผมเนี่ยหลับได้ลึกและสบายมากขึ้นนั่นเองครับเทคโนโลยีที่ว่านะครับก็คือ Air Escape Marble Stabilizer นะครับก็คือตัวของที่นอน Sleephappy รุ่นนี้ครับผมจะมีการระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็มีประสบการณ์ตรงจากแฟนผมนะครับปกติเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้ร้อนนะร้อนง่ายมากนะครับตัวนี้คือเหงื่อออกนิดหน่อยคนนี้ก็จะแบบนอนไม่สะดวกแล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยมันลงหัวหมอนแป๊บเดียวหลับปุ๋ยเลยครับสบายแบบ จี จี Easy เผื่อคนที่ไม่รู้จักแบรนด์ Sleephappy นะครับผมคือต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยมีมาแล้วกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับคือมันมีมานานมากๆแล้วคือส่วนใหญ่คนไม่รู้ชื่อของแบรนด์นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าแบรนด์นี้เนี่ยอย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่ามันมักจะไปอยู่ในโรงแรมระดับ ห้า ดาวนะครับที่สำคัญที่ผมชอบมากเลยคือว่าแบรนด์นี้เขามีโรงงานของตัวเองนะครับเรื่องการขนส่งเนี่ยก็ตัดปัญหาได้เลยเพราะว่ามันมาจากตัวของบริษัทที่ทำที่นอนนี้เองครับผมเชื่อว่าหลายคนสั่งที่นงที่นอนมาแล้วมักจะเจอปัญหาเนาะจากคนส่งจากการขนส่งอะไรอย่างนี้อันนี้แบรนด์เขาส่งเองนะครับและที่สำคัญเลยคือที่นอนตัวนี้เซอร์ไพรส์มากเขาส่งมาให้ผมยังไงรู้ไหมคือเข้ามาเป็นแบบเหมือนหมอนข้างอะแต่เป็นหมอนข้างอันใหญ่แล้วก็มาเป็นกล่องเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่แปลกดีเพราะปกติที่นอนเวลาที่ผมจะไปสั่งอันแล้วผมมาอยู่คอนโดถูกไหมผมส่วนใหญ่จะอยู่คอนโดนะครับก็คือปกติถ้าเป็นที่นอนตัวอื่นใช่ปะมันก็จะเป็นที่นอนเต็มอะแล้วก็แบกขึ้นไปบนบันไดหรือว่าต้องยัดขึ้นลิฟต์ใช่ไหมครับแต่ไอตัวเนี้ยสบายมากเพราะว่าเขาห่อแบบสุญญากาศมาอ๋อแล้วผมก็มีเป็นเรื่องของภูมิแพ้อากาศนะครับเรื่องไรฝุ่นเรื่องฝุ่นอะไรเงี้ยสำคัญมากนะครับแล้วคุณก็รู้ว่าจริงๆแล้วที่นอนของเราเนี่ยนะครับมันเก็บฝุ่นดีมากๆนะครับแล้วยิ่งบางคนที่เขาไม่ค่อยทำความสะอาดเนาะแบบไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นแหล่งสะสมของไรฝุ่นนะครับแล้วก็ตัวของฝุ่นต่างๆซึ่งชีวิตคนเราไม่สามารถหลีกหนีฝุ่นได้เนาะทุกวันเราก็เจอกันตามห้องตามบ้านนะครับแต่ว่าที่นอนของ Sleephappy รุ่นนี้นะครับ Element CoolRest เนี่ยนะครับมันมีเทคโนโลยีที่ทำให้ไรฝุ่นกับตัวฝุ่นต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในที่นอนได้ยากขึ้นครับดังนั้นชาวภูมิแพ้อย่างเราก็สบายใจขึ้นครับและสินค้าของ Sleephappy นั้นนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนสูงอายุกลุ่มคนที่ปวดหลังนะครับหรือว่าคนที่ชอบเตียงนุ่มๆหรือว่าคนที่ชอบเตียงแบบหนาๆแน่นๆสู้มือสู้มือหน่อยนะครับ Sleephappy ออกแบบในการนอนให้เหมาะกับพวกคุณทุกคนจริงๆครับ ผมเชื่อว่าถ้าคนเราเนี่ยนอนหลับเต็มอิ่ม แล้วก็มีการนอนที่เหมาะกับตัวเราเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะใช้ชีวิตได้สนุกมากขึ้นนั่นเองครับงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Sleephappy วันหนึ่งคนเราเนี่ยนะครับต้องใช้ชีวิตอยู่บนที่นอนเนี่ยหลายชั่วโมงเลยนะครับเอาขั้นต่ำๆผมว่าพวกคุณก็ต้องมาอยู่ หก ชั่วโมงละนะครับอย่างมากๆนอนเต็มอิ่มก็ แปด ชั่วโมง การลงทุนเพื่อสุขภาพในการนอนนั้นสำคัญกว่าที่คุณคิด เพราะว่าพวกเราจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มากขึ้นนั่นเองครับยังไงฝากด้วยกับ Sleephappy นะครับผม
Sleephappy ยกระดับทุกการนอนให้สุขขึ้นกว่าเดิม